สวัสดีครับโค LungSam มาอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นเมนูผัดกะเพราเนื้อแดดเดียวนะครับจากเนื้อแดดเดียวธรรมดาเราเอามาปรุงเพิ่มรสชาตินะครับความเผ็ดร้อนเพิ่มเข้าไปให้เป็นผัดกะเพรานะครับจะอร่อยขนาดไหนแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูครับไป
Okay.
วัตถุดิบก็มีนะครับเป็นเนื้อแดดเดียวครับโพนยางคำนะครับของร้านโปรดนะครับ แล้วก็ พริกกระเทียมพริกไทยครับเราใช้เป็นพริกแห้งนะครับวันนี้ แล้วก็มีกะเพราครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่น ส่วนวันนี้เรา จะใส่ดอกกะเพราด้วยนะครับเพื่อความหอมเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับครับเดี๋ยวเราไป ทำกันครับนะครับ มาครับเดี๋ยวพริกกระเทียมพริกไทยโขลกก่อน ใส่น้ำมันหน่อยนะครับ หน่อยพอ แล้วก็พริก ที่เราโขลกไว้นะครับใส่ไป เนื้อแดดเดียวที่เราหั่นไว้ครับ เดี๋ยวน้ำหน่อย หอมคุ้งไปทั่วบ้านเลยนะครับตอนนี้ ใส่ น้ำมันหอยหน่อยนะครับ ใส่ไป น้ำปลา ใส่ไปช้อนครึ่งนะครับ ก็ตัดน้ำตาลไปหน่อย อันนี้เป็นเมนูที่เรามานำเสนอนะครับ จาก
Okay.
นี่ละเหยาะซีอิ๊วดำไปหน่อย สีออกอะสีสวยครับ เมนูนี้เราเอามานำเสนอนะครับ เพื่อ คนที่เบื่อผัดกะเพราธรรมดานะครับ ซึ่งเรามีวัตถุดิบสามารถนำมา ดัดแปลงทำได้หมดครับ จากเนื้อเค็มที่อร่อยอยู่แล้ว ก็มาเพิ่มความเผ็ดร้อนให้เขาอีก เป็นอร่อยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราใส่ ปิดไฟใส่ ปิดไฟนะครับแล้วก็ใส่ใบกะเพราใส่พริกที่เราซอยไป นะครับ
Okay.
อันนี้เรา ใส่ดอกกะเพราไป เพื่อเพิ่มความหอมไหม เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปตักใส่ชาม กินกัน ลองชิมกัน มาแล้วครับ ผัดกะเพราเนื้อ แดดเดียว นะครับ เมนูนี้อร่อยเหาะแน่นอนครับ
Okay.
นะครับ ข้าวร้อนๆ ยอดครับ เมนูนี้ ผัดกะเพราเนื้อแดดเดียวนะครับ เปลี่ยนจากเนื้อแดดเดียวธรรมดานะครับ ให้
Okay.
มีรสชาติเพิ่มขึ้น โดยการนำมามิกเป็นผัดกะเพรานะครับ เมนูง่ายๆนะครับ ที่ ใครก็สามารถทำได้ ตัวเนื้อมีความเค็มความนุ่มกำลังดีอยู่แล้วนะครับแล้วมาบวกกับความเผ็ดร้อนของพริกแห้ง แล้วก็พริกไทย แล้วก็ความหอมของดอกกะเพรา ทำให้ มีสีสันให้น่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับก็สำหรับเมนูนี้ยกนิ้วครับสำหรับใครที่ อยากจะได้เนื้อแดดเดียวควรจะทำแบบนี้นะครับ ของร้านโปรดเดี๋ยวผมจะขึ้น ลิงก์ไว้ให้ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ ใครสนใจก็เข้าไปเลือกซื้อหากันได้นะครับ อร่อยถูกปากครับ สามารถนำมามิก ทำเป็นเมนูต่างๆได้ หรือว่าจะทอด กินกับข้าวเหนียวเลยก็ได้อันนั้นนะครับ แล้วแต่คน ใครจะสะดวกนะครับ
Okay.
สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้ว คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหน อย่าลืมติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ ไป